อะจากสาวฮอตก็ยังอยู่ที่สาวฮอตค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณีตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นนางเอกสามร้อยห้าสิบล้านแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าฮอตจริงฮอตจังแถมผลงานเนี่ยปังปังปังทุกเรื่องอย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสสองคุณผู้ชมตอนนี้กวาดรายได้แบบถล่มทลาย เฉพาะแค่ในไทยนะ
ค่ะ
สามร้อยห้าสิบล้านนี่ยังไม่นับต่างประเทศนะประเทศเพื่อนบ้านเราทั้งลาวทั้งกัมพูชาแน่นทุกโรงค่ะที่สำคัญงานอีเวนต์อีกอะ
อืม
งานพรีเซนเตอร์อีกเพียบอะ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้ค่ะเบลล่าเนี่ยเขาก็ไปโชว์ร้องเพลงถ้าเธอรักใครสักคนหนึ่งเพลงประกอบหนังบุพเพสองนี่แหละที่เบลล่าเขาหยิบเอามาร้องเป็นครั้งแรกเลยนะโอ้โหบอกเลยค่ะว่าทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งเสียงดีจนแฟนๆนี่กรี๊ดกันสนั่นห้างไปเลยละจ้า
อืม ค่ะ
รักด้วยทั้งหมดทุกสิ่งที่มันเป็นฉัน ในชีวิตนี้แค่นั้นที่ใจ ฉันต้องการ
อื
โอ้โหเป็นยังไงล่ะโชว์เสียงร้องไปเลยเสียงดีด้วยนะ
ม นาน ๆทีได้ยินเสียงเขาร้องเพลงนะ
ค่ะ
เพราะดีนะ
ใช่ค่ะงานเดียวกันนี้จ้าเบลล่าก็เลยขออัปเดตถึงช็อตเด็ดที่คุณแม่เนี่ยทำเซอร์ไพรส์ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้ในวันแม่ค่ะคุณแม่ซื้อให้ในวันแม่เป็นยังไงล่ะเบลล่าบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็นึกว่าแม่จะเอาให้คุณยายแต่พอรู้ว่าเป็นของตัวเองโอ้โหกรี๊ดออกมาเลยค่ะ
อืมเออ
ลูกเหนื่อยไงเออ
กรี๊ดออกมาด้วยความดีใจอะเนาะ
อุ๊ย
เออนี่เป็นยังไงเนี่ยกระเป๋า
อุ๊ย ลุ้นๆนี
ส่วนของขวัญที่เบลล่าให้แม่ก็คืออันนี้คือกระเป๋าที่แม่ให้เบลล่านะแต่เบลล่าเนี่ยจัดเต็มให้แม่ยิ่งกว่าคืออะไรรู้ไหม
โอ่้ ค่ะ อืม
อืม
ให้บ้านหลังใหม่ไปเลยจ้า
เออ
โอ้โ
อันนี้
บ้าน
ฮ
จัดเต็มจริง
หลังนี้เนี่ยใกล้จะได้เข้าไปอยู่แล้วนะ
อืม
แล้วก็ที่เห็นเบลล่าเดินสายทำบุญบ่อยๆก็ไม่ได้มูอะไร
ค่ะ
อย่างล่าสุดเนี่ยเขาไปที่กาญจนบุรีใช่ไหม
อืม
คือคุณแม่เนี่ยเขาอยากไปก็ถือว่าเป็นช่วงโสดแต่โสดแบบมีคุณภาพแล้วก็ได้ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ด้วยช่วงนี้นะจ๊ะ
ค่ะ อืม
ส่วนที่มีคนแชร์ภาพทีมนักแสดงบุพเพสันนิวาสทั้งพี่โป๊ปทั้งเบลล่าปั้นจันแล้วก็สาวปราง
อืม ค่ะ อ้อ
ยืนเรียงแถวกันแบบเนี้ย
ค่ะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นว่าโสดยกแก๊งเออ
เออ มันแก๊งคนโสดนี่นะ
เออว่ะ
เออเบลล่าเองก็ยังตกใจอุ๊ยอุทานกับตัวเองว่าเอ้ยจริงๆด้วยแบบนี้เลยละค่ะ
เออ
เบลเห็นอยู่ว่าแบบอาถรรพ์หรือเปล่าใช่ไหมได้เห็นอยู่ค่ะคือแบบเหมือนเบลไม่แน่ใจว่ามีคนแท็กหรือส่งมาเนี่ยแหละค่ะ ไม่แล้วเบลก็ เออจริงด้วยแฮะจริงด้วยแฮะ เออสำหรับเบลก็แบบไม่ได้อะไรแต่ว่า เออจริงเออใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเบลก็เป็นแม่ บางทีแม่ก็เป็นลูกให้ให้บ้านหลังใหม่ ใช่ แต่ว่ายังทำอยู่ยังทำไม่เสร็จสังขบุรี ใช่ค่ะ ก็เพิ่งกลับมาเมื่อคืนเลยค่ะก็ดีค่ะ คือพอดีเอ่อคิวละครเขาเอ่อคืนคิวพอดีก็เลยชวนกันไปสองแม่ลูก
เนี่ยสุดยอดตำแหน่งลูกเนี่ยต้องให้เบลล่าจริงๆนะคือจริงๆเนี่ยเขาเป็นเจ้าแม่อสังหาด้วยเพราะว่ากว้านซื้อที่ดินหลายจังหวัดแล้วนะทำเป็นเล่นไปนะ
ค่ะโอ้โฮ สุดยอดเลยนะคะ ก็เนี่ยแหละความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ ก็มีสิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ แทนใจกันแบบนี้เพิ่มความอบอุ่นกันไปนะคะยุค
ค่ะ